ครับช้างมิวสิกช้างออดิโอ
ช้าหน่อยไว้แล้วครับพี่น้องครับ
เสียงจากเสียงแหลมอเมเจอร์ ขอบคุณเสียนนท์ สุดยอดแห่งความมวลซึน ฝากอีกหนึ่งหมอลำเพลินนะครับ DNA สาวน้อยเป็นวันแพงหรือสาวน้อยสอง มีการมีงานอย่าลืมอย่าพลาดครับ
ส่งท้ายแล้วครับส่งท้ายแล้ว
ขอบคุณเจ้าภาพร้อยกว่าคิวงานขอบคุณป๋าช่วยพาบ้วนเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์
มันขึ้น
อย่าลืมอย่าพลาดครับวันเสาร์ที่ 21 กันยายนพอกันครับ ขอบคุณไทยรถแห่โดยเสียอาม ขอบคุณครูบิ๊กครูบรินด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณไปยังขันแม่ค้าแม่ขาย ลำดับเลยด้วยน้ำกันครับ ภาพสวยๆมุมสวยๆโดยบอผู้ไทยสตูดิโอ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมอย่าพลาดครับ วันเสาร์ที่ 21 นะครับเจอกันที่นี่วันเสาร์ที่ 21 ครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเจอกันที่นี่พี่น้องสิมาอีกมั้งครับ
พ่อกันครับพี่น้องครับ
เจอกันที่นี่นะครับกับสาวน้อยหนึ่งนะครับอันนี้จบลงอย่างสวยงามครับสาวน้อยสองเดี๋ยวศิลปินถ่ายรูปก่อนลูกศิลปินทุกคนมาถ่ายรูปก่อนแล้ว เดี๋ยวศิลปินทุกคนมาถ่ายรูปครับ
ซ่อนมาไล่เลยไป
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ระบบแสงสีเสียง
พ่อผมกับปังคือเก่าครับพ่อเกมครับพี่น้องครับ
สุดยอดนะฮะถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลได้อย่างสวยงาม นะครับจบลงมีความสวยงามเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวันในสวนกันแล้วกันนะครับเจอกันที่นี่อีกครั้งอีกรอบนะครับ
น้องเบิ้งมาไล่พี่ท็อปธนชัยครับพี่น้อง
วันเสาร์ที่ 21 กันยายน บ่าวผู้ไทยครับเตรียมกล้องให้หน่อยครับ โอ้ไฟเห็นตั้งแต่ทางเข้าสารคามแล้วใช่ไหมสุดยอดนะครับเสียนุ่นกับลูกเปียจัดเต็ม
เนี่ยโอ้ยเนาะ
โอ้ เจ๊แป้ง สรุปเอาเงินได้บ่นี่ไม่แย่ขัน เดินทางกลับบ้านโดยสุภาพนะครับทีมงานขอกล้องบ่าวภูไทยมาหนึ่งตัวนะครับถ่ายรูปให้หน่อย21 กันยายนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะโตเกียวมิวสิกนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับมาเต็มค่ายเลยพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วของกุ้มพร้อมครับ149 บาท เริ่มจำหน่ายขายตั๋วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับ
เริ่มเลยนะครับพี่น้องครับ
ออนไลน์สาวน้อยแพงครับ
บัตรกลุ่มปิดครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ 149 บาทครับพี่น้องครับ
หรือ นะครับแฟนๆเดินทางมาฮอดนี้ นะครับเจอกันที่ตรงนี้เลยสนามกีฬากลางวัดแพงตำบลแพงอำเภอกุสุวิสัยจังหวัดมหาสารคามครับฝากไว้น้ำเด้อ
สาวน้อยแพงปะทะโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องสลากีฬากลาง นี่ครับ 21 กันยายนครับพี่น้องครับ
มีการมีงานเมื่อกี้เพิ่นว่าสิจ้างสดๆเพิ่นว่าสิโอนเงินมาจำให้สดๆเลยเมื่อกี้นี่เมืองเราประทับใจเอามาติดงานจ่อยวันที่10 พฤษภาคมเนาะ เสียดายหลาย เมื่อกี้นะครับประทับใจจะจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์เลย FC ก้อยเชลนี่นะครับดูแล้วประทับใจมากวันนั้นนะเสียดายติดของติดงานก่อน100 กว่าคิวงานแล้วนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ พลคนว่าป้าน้องโจสาวน้อยสองก็เอ็ดครับแท้สาวน้อยหนึ่งจะให้แพ้เด้อพะนะ สาวน้อยหนึ่งจะใส่สาวน้อยหนึ่งยกมือดู สู้ไหม
สู้ครับ
เนี่ย สาวน้อยสองยีรางานสิเต็มอีกนุ่มโจจะเปิดสาวน้อยสามอีกว่าพะนะจากแค่นี้คอยกระสุนบ้าแล้วนะนี่ นะครับจะสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเราก็คือครอบครัวเดียวกันนะครับของลุงโจคือเรากับเฮียหน่อยครับ เอาดนถ่ายเนาะ ศิลปินทุกคนครับมองที่ดนนะครับมา นับให้น้ำในเด้อจุดเลย นับให้หน่อยนะฮะนับให้หน่อยนะครับ
โอ้ใส่โดนไทยพี่น้อง
เซลไข่นอน เนี่ยหน่อยนอนเอ้าเซนนตื่นแล้วบัดนี้โอ้ เราจะมีงานนะครับเริ่มวันที่5เวทีเครื่องเสียงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะซ้อมกันอีกวันที่2 3นะครับ แล้วก็มือแรงก็จะมีการเซตไฟเซตระบบกันไหมเราก็จะปรับปรุงให้มันดีที่สุดนะครับ โอเคยังนับมาครับ ยิ้มนะครับ
คนนี้ อุ้ย
อีกรอบหนึ่งครับ สาวน้อยสอง
คุณนะเป็นภาพประทับใจครับภาพประวัติศาสตร์เลยพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ JO1 JO2 ยังอยู่ไหมครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยยูทูบเบอร์นะครับ support ทีมงานนะเริ่มนำเรื่อยๆน้ำกันนะครับ ขอบคุณมากครับศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับจบลงอย่างสวยงามปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ
โอ้ชี้เปื่อยคอย
ทุกคนเก่งมากเลยนะครับพร้อมอาจารย์ดนตรีพร้อมทุกแผนกเลยสาวน้อยลำเพลินโชว์
สอดแจ้งครับพี่น้องครับ
นะครับเก่งมากเลยนะครับสร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันหน้าเราต้องดีกว่าวันนี้เนาะนะครับวันพรุ่งนี้เราต้องดีกว่าวันนี้
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องหลังเวที
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันขอบคุณแฟนๆครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับเริ่มขายบัตรตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประทะนะครับโตเกียวมิวสิกนำโดยบริษัทฟินแลนด์ครับวันเสาร์ที่
ปังคือเก่าครับ ลูกพี่ผม
21 กันยายนครับเจอกันที่นี่ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านโจยิผู้ใหญ่บ้านมูซีครับพร้อมกับท่านกำนันสุระ
ทีมงาน FC ชิปไปครับ อะไร ว่าไปยังว่าไปยัง โอ้ยหากินง่ายแท้
นะครับเจ้าของสถานที่
ว่ากันหลังเวทีมา
นะครับขอบคุณทีมงานทุกๆทีมงานขอให้ท่านเดินทางสุขภาพร่ำๆรวยๆอยู่ดีมีแห้งครับ
จบไปแล้วครับพี่น้องผ่านไปด้วยดี
อย่าเจ็บอย่าจนครับเจอกันวันที่ 21 กันยายนที่นี่ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
เอาไปเบิ่ง โอเคพี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีเนาะ จะค่อย เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันเป็นยังไง นะพี่น้องโอเคขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน นะครับโอ้ยม่วนซื่นโฮเซลพี่น้องครับตั้งแต่เมื่อคืนละ สุดจัดอีหลีนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ลูกพี่ผมว่าเป็นยังไง นะครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คุณนะโอ้ ม่วนแห้งพี่น้อง นะแต่ละคนโอ้ปังๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง คุณนะพี่ก้อยก็ลงมาแล้ว โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ